ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณครับ
เยอะเยอะเยอะ
ให้มีครั้งที่สองนะ
เด้เขาต้องพลิกแบบนี้ไอ้เพื่อน
นี่มันทางของพี่
ไม่ใช่พลิกมั่ว
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
แตกยากหน่อย ดู ไม่ไหวถอยครับ ติดคือว่ะ <coughs> มันยังไม่กลับนะมันอยู่แถวๆนี้
แกไม่รอดแน่
โดน
บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
สวย เหลี่ยมมันเยอะกว่าเอลสูตัวนี้
แกไม่รอดแน่ไม่ไหวแล้ว
แก๊ก นายช่วยเพื่อนนายไม่ได้หรอกเพื่อน แตก ถึกแค่ไหนก็แตกได้นะครับ แบบนี้สวยครับ เฮ้ยมันกลับได้เหรอ
What?
เฮ้ยมันกลับได้ไงวะ ผมดักเทลดีกว่า ผมดักเทลดีกว่า
แกไม่รอดแน่
สวย เอา
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ได้คอนเทนต์เฉย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากเข้าใจให้หน่อยนะครับชอบกดไลค์ติดตามให้หน่อยนะครับผม
Does anyone else feel that draft?
Ultimate.
การุญยฆาตนะครับผม
Enemy onslaught. Shut down.
โอ้ย
แกไม่รอดแน่
อย่าคิดว่าง่ายเพื่อน
แกไม่รอดแน่
ชัดดาวไปเลย อุ้ยตายไป
ให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่รอดนะครับไม่รอด
Sorry.
Oh my god.
แกไม่รอดแน่
ดูสอง สอง สุดหนาว